มีหัวใจนะ ถ้าโดนว่าโดนอะไรเสียใจแน่นอนนะคะ เสียใจรู้สึกแน่นอน แต่จมไม่ได้นะคะ เพราะว่างานรออยู่เยอะมาก โดนว่านาทีนี้ นาทีหน้าต้องไปประชุมแล้วค่ะ จริงแล้วอ่ะพยายามมองว่าหัวข้อไหนที่เขาว่า เช่น เอ่อ ประชาชนไม่พอใจเรื่องการจัดการเรื่องนั้นเรื่องนี้ เฮ้ย โอเค กลับมานึกละ ยังไง เรียกทีมคุย เรียกกระทรวงคุย อ่ะ จัดการ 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 อย่างนี้ อย่างนี้นะ อันนี้ยังไม่ ยังไม่เข้มข้นพอ อันนี้ยังไม่พอ จัดการทำไป แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็น เช่น เสื้อผ้าหน้าผม การแต่งตัวที่ถูกบูลลี่มาโดยตลอดนะคะ ก็ไม่ได้คิดอะไร แล้วก็เวลาที่นโยบายต่างๆทำสำเร็จอะค่ะ ถามว่าความภูมิใจในความสำเร็จอะ มัน มันเป็นยังไง ความภูมิใจของดิฉันคือประชาชน ประชาชนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ แฮปปี้มากๆกับนโยบายที่ได้ไป ชีวิตมันดีขึ้นเลยจากสิ่งที่นโยบายมันสำเร็จนะคะ แบบขอบคุณรัฐบาล ขอบคุณนายก เอ่อ ได้เงินหมื่นไปต่อยอด เปิดละ เปิดขายไก่ย่างได้เยอะขึ้น ได้เงินกลับมาเยอะขึ้น โอ้โห วันนี้ตลาดขายของหมดเกลี้ยงไม่เหลือเลย วันนี้มีแต่คนเข้ามาจับจ่ายใช้สอย คนซื้อก็ดีใจ คนขายก็ดีใจ หรือว่าขอบคุณมากเลย สามสิบบาทเปลี่ยนชีวิต ขอบคุณมากสำหรับอันนี้อันนั้น มัน มันเติมเต็ม แล้วมันรู้สึกว่า ฉันก็จะแต่งตัวแบบนี้แหละ ไปทำงานแบบเนี้ย ให้ประชาชนมีความสุข ก็นี่เป็นฉันน่ะ ก็อย่างนั้นนะคะ